วันนี้นั่งรถเล่นกับ ปานิดหน่อยครับ
แย่
สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนอันนี้ อูไหนนะ
โอ จูเนียร์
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 เสียจู
เชจูอะไรแต่ง
จัดมาเท่าไหร่กันเนี่ย
96
960,000
ครับ
แต่ก่อนใครขับขับเองเลย
ขับเอง
ขับเองตลอดนะ โอ้
ยังไม่เคยให้ใครขับเลย
เนี่ยนะ
มีมั่งนิดๆหน่อยๆผมขับเองตลอด
ออกมาก็วิ่งกับตะตุงเลยใช่ไหม
ใช่ มีกับป๋าตุ้ง
ใครอีก โซนบ้านกรวด
หมดแล้วแค่นั้นแหละ
แค่นั้น วิ่งเจ้าเดียว
เจ้าเดียวเลย
โอ้
แล้วก็ไป หากินข้างนอกมา แถวโพนชัย
พลชัย อาชีพหลักเลยเหรอหรือว่ามีอาชีพอีกอื่นอีก
อันนี้แหละ
ฮะ
อาชีพรองไม่มี
อันนี้คืออาชีพหลักเลย
ใช่ อาชีพหลัก
โอ้ แต่ขับเองมันก็เหลือเนาะ
พอได้
พอได้เนาะ
พอได้ ช่วงแบบนี้ก็พอได้ ช่วงแบบนี้ถ้าจ้างคนขับก็จะเหลือน้อย
อืม ไม่เหลือเลยพี่
เออแต่จะไม่เหลือเลยแหละ
เออ ผมไม่เหลือเลย นี่อย่างนี้วิ่ง50 บาทป่ะ
อย่างว่าแล้วนาฝน
ผมจะเหลือไหม30 เที่ยวน้ำมัน1,100คนขับ350ข้าว80
ไม่เหลือหรอก
ไม่เหลือเนาะ
เหลือน้อย30 เที่ยว
จะได้ไหม30เนี่ย เออ
โอ้แทบจะไม่ได้แล้วเนี่ย
เนาะ ต้องทำใจแล้ว
ใช่
ผมจะไปเล่นหัวลากแล้ว
ดีเลย งานเยอะเลยหัวลากท้ายโรเบตนะ
ไปลากตู้คอนเทนเนอร์
อ๋อ
แถวแหลมฉบัง ก็จะลองดูสักคันหนึ่ง
ไอตัวไหนตัวที่สั่งทำนะ
เดี๋ยวจะ
ไอตัว700นั่นนะ
ไม่นั่นเทเลอร์
อ๋อ
ว่าจะขาย คันนั้นแหละ ไปซื้อ หัวลากดู ก็ชายายบอกเดือนละ7-8 หมื่นเนาะ
โอ้
หกล้อหาได้ไหม10,000อ่ะ
ไม่ได้
ฮะ <laughs> นี่นอนบ้านกลับนอนบ้านปะ
ผมไปนอนบ้าน
สบายบ้านอยู่ใกล้เนาะ
ผมนอนบ่อไม่ได้
ทำไมอ่ะ
กลัวผี
มีหรอกผีเนี่ย เจอก็ขอหวยเลย
บ้านอยู่ใกล้ด้วยแหละแต่นี้ไม่ได้นอน
เนาะ บ้านอยู่ใกล้ๆเนาะ
โอ้
โอ้
เอา
ไอเราน่าจะตัดกิ่งไม้ออกหน่อยเรา
เทในป่าไป
โอ้
นี่ชนอันนั้นบอก
มุดเลยอ่ะ
ชนเราไฟผมก็
ฮะ อันนี้ไม่มีงวดเนาะ
ไม่มีงวด มีแต่ข้างนอกนิดๆหน่อยๆก็พอไปได้
อืม ถ้ามีงวด2-3 หมื่นจะไปยังไงเนาะ
โอ้ไม่รอดหรอก ถ้าอยู่แบบนี้นะ
อืม
ได้
ตายเลย
ได้ได้ได้
ถ้างวดต้องธกสเนาะ
ใช่
ถึงจะอยู่รอดอาชีพดำ ตั้งแต่ใช้มาพังมั้ง
ยังเลย
ยังเลย อะไร
<laughs> มีปัญหาใช่ไหมที่มันมีปัญหาอ๋อยัง
เออเออมีปัญหาอะไรไหม
ตอนนี้ยัง
ยังเลย
เออมีปัญหาอยู่ครั้งหนึ่งนิดนึง
นิดหน่อย
นิดหน่อยไอ้ประกินปั๊มรั่ว
โอ้
นั่นแหละไล่กันหาจน
เหรอปั๊มไหนปั๊
ปั๊มลมอ่ะปั๊มลมเออปั๊มลม
มน้ำอ่ะอ๋อปั๊มลม
มันดันดิ มันทำให้เรารู้สึกอะไรนะเหมือนซื้อรถมามันไม่ได้ดังใจ
อืม โอ้
เราก็คิดการไกลเนาะนึกว่าอันนู้นนี่เสียที่ไหนประเก็นปั๊มลมเสีย
โอ้
แล้วน้ำมันดันอ่ะ
อ๋อ
มันเหมือนใน ที่เรานะประเก็นแลบใช่ไหม
ครับ
ฝาสูบมันแลบ แต่มันไม่ใช่เป็นปั๊มลม
โอ้ รถเก่านอกนี้แหละ
เปลี่ยนก็หายเลย
ไอ้นมเย็นผมซื้อมากับ โอ้พังเยอะเหมือนกันนะ ไดชาร์จไดสตาร์ท อะไรอีกวะ
แต่เสียจูก็ดูแลดีอยู่
เอ่อ ปั๊ม power พวงมาลัย power
อันนี้ก็ส่งช่างมา service ให้เลยนะ service ถึงบ้านเลย
อันนั้นของอู่ของผมทำเอง ซื้อเองชอบเอง
โอ้ เคมเองซ่อมเองใช่ไหม
อืม
ผมขอเขา
ก็แค่นั้นแหละเป็นแค่นั้นแหละมีพวงมาลัย power ไดชาร์จไดสตาร์ท นอกนั้นไม่มีนะไม่มีปัญหามีปัญหาสามอย่าง
แล้วก็ขอเขาเปลี่ยนตูดเขาก็มาเปลี่ยนให้ฟรีเด้ เปลี่ยนถึงบ้านเลย
อืม
เปลี่ยนตูดปั๊มนะ
โอ้เปลี่ยนตูดปั๊ม
เขาก็มาเปลี่ยนให้
โอ้ดีเลย
ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรก็
บริการหลังการขายดีอยู่
ก็ยังโอเค บางทีมันก็แล้ว
แอร์เย็นมากเลย ต้อมไม่มานะวันนี้
ต้องไม่มา นอกนั้นก็ยังไม่มีปัญหาเลย
นิ่มอยู่
ถือว่าเลือกรถได้โอเคอยู่
อืม
ซีมิมไปด้วยกันเนี่ยไปช่วยกันเลือก
อ๋อ
โอ้สีเอานี่แหละเครื่องโอเค อยากได้ปั๊มสายก็ค่อยไปเปลี่ยนเอา
อืมเอ้า อันนี้ก็ปั๊มสายไหมเหรอ
ไม่แต่ก่อนผมเป็นไฟฟ้าดิ
ฮะ
กึ่งไฟฟ้าดิไอเจไฟอ่ะ
อ๋อเจไฟ
นั่นแหละ
อ๋อนี่เป็นปั๊มไฟฟ้า อ๋อ
ก็เลยเปลี่ยน กลัวมีปัญหาเยอะไง ไอ้ไม่ใช่ปัญหาเยอะ คือ โอกาสภายภาคหน้านะกลัวมีปัญหาก็เลย
อืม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 อ๋อแต่ก่อนคือคันนี้เป็น J5
ใช่เป็นปั๊ม
ปั๊มไฟฟ้า ก็เลยเปลี่ยนตูดปั๊ม
ใช่
อืม อู่เขาก็เปลี่ยนให้เลย
ขอเขานะ
อ๋อขอเขา
บอกซีจูอยากเปลี่ยนเป็นปั๊มสายอ่ะ
อ๋อ
ซีจูได้จัดให้เลย แกก็เลยเปลี่ยนให้
เออดี
ให้ช่างเขามา service ถึงบ้านเลย
ฮะ
ถ้าคือ บริการหลังการขายโอเค แต่รถราคาทุกวันนี้มันแพงนะ
แพง
โอ้ปั๊มสายนี่เยอะล้านนะมั้ง
อืม
ถ้ารวมอุปกรณ์ตกแต่งเยอะๆด้วยนี่ ล้านกว่า
ใช่ ผมทำดูแล้วหมด เกือบล้านเลยล้านเลยแหละ อืม
แต่ก็ต้องมารับประกันเขาอีกเนาะ
ใช่
รับประกันให้ลูกค้าอีก
ครับ
ยิ่งทำไม่เสียโอเคอยู่
อืมถ้าจะรับประกันลูกค้าน่ะต้องซื้อรถมาราคาถูกมากเลย ถึงจะกล้ารับประกันนะ
โอ้
ไม่รู้อะไรจะเสียบ้างเลย
ทุกวันนี้หัวลากาซี รุ่นเนี้ย ประมาณเท่าไหร่ ที่ผ่านอ่ะ
ที่ตรงกับผมซื้อมา57อ่ะ ก็เกือบ600,000อ่ะ
โอ้50
อืม
ทำสี ขึ้นดำนู่นนี่อีกอุปกรณ์
อืมทำสีขึ้นน้ำก็200,000แล้วเอา
ตกแต่งอีกโอ้
เออ ทะเบียน 150,000เอา อย่างแพง
ทะเบียนแสนกว่าบาทเอง
อืม
รับประกันเขาด้วย
ไหนจะเปลี่ยนยางใหม่อีก อู่เขาต้องรับมาถูกประมาณนัก40กว่าน่ะมันถึงจะได้กำไร
แต่ก็ต้องอยู่ที่สภาพรถด้วยเนาะ
ถ้าเขาต่อถ้าเขา
ถ้าสภาพดีๆ
เหมาต่อได้ถูกก็ได้กำไรเยอะอยู่
เขาต้องคัดเกรดด้วยนะ รถอ่ะ
อู่มันไม่คัดหรอก ให้แต่มีรถขายอ่ะ
ตอนไปดูผมมาดูตั้ง 4-5 อู่นะ
เอ๊ะ เนี่ยคันนี้ผมเอามาเนี่ย57เนี่ยอู่วันดี
ใช่ แดงหมดเลย แต่โอ้ แต่ก็อย่างว่าเนาะแล้วแต่ เราไปเห็นตอนหัวลากกระซีแหละมันดี ได้ไม่ขึ้นสนิมอะไรโอเค
คันนี้น่าจะรอบเดียวกันกับพี่เลย เนี่ย
ไม่รู้อ่ะผมมาก็ ประมาณนี้แหละ
เอาละครับก็ รถดำต้องขับเองครับถึงจะเหลือ แต่รถผม จ้างขับเพราะว่า ไม่มีเวลาขับนะครับแล้วก็รถก็ไม่ได้ส่งงวดนะครับ ก็ เหลือนิดเหลือหน่อยก็เอา บางทีแทบแบบไม่เหลือครับโอ้โห โอ้ ไอ้ทง โอ้ย ยังนาจอ เออไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับผม